ขภาพของชาวราศีธนูค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ ท้าววิรุฬปักษ์มารกับนางเบญจกายโมรา สุขภาพจะสืบเนื่องมาจากความทุกข์ความกังวลใจนะคะ คุณจะมีปัญหาอยู่แล้วเกี่ยวกับการปวดหลังนะปวดกระดูกนะคะแล้วก็การถ่ายค่อนข้างยากปัญหาเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายที่มันค่อนข้างยากนะความรักหรือการสูญเสียของรักบางประการแล้วมันคุณแบบมีความทุกข์ใจ อาจจะทรัพย์บางอย่างของคุณหายทำให้คุณต้องเสียเงินเครียดกังวลมากเลยแพนิคการกระทำใดก็ตามที่มันเป็นการทำร้ายตัวเอง ระมัดระวังมันปรับโหมดความคิดใหม่นะคะระมัดระวังการบาดเจ็บจากอาวุธของมีคม การที่คุณทำงานด้วยความว่องไวแต่หากท่านใดที่ประสบความรักที่ไม่สมหวังความผิดหวังอะไรที่มันค่อนข้างรุนแรง เรื่องของที่เขาทำร้ายเราเพียงครั้งเดียวกลับมาทำร้ายชีวิตของตัวเองและก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี